นักลงทุนนะคะกำลังมองหากองทุนค่ะที่จะลงทุนแล้วก็ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ก็ล่าสุดนะคะกองทุนบัวหลวงก็ออกกองทุนนะคะ B-FUTURESSF นะคะ ส่วนฟีเจอร์การลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามีบีมมาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะบีม
สวัสดีค่ะออม
เราเพิ่งจะออกกอง B-FUTURESSF มานะคะ อยากจะให้บีมอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักลงทุนฟังหน่อยนะคะ ว่ากองทุนนี้แล้วลงทุนอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ออมฟังแบบนี้นะคะว่าการลงทุนในปัจจุบันนะคะนับว่าเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะคะไปสู่โลกอนาคตสังเกตได้ชัดเลยก็คือบริษัทที่ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีจะเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโตแล้วก็สามารถพัฒนาต่อเนื่องไปข้างหน้าได้อะนะคะอย่างในช่วง
ค่ะ
work from home เนี่ยเห็นได้ชัดเลยออมเป็นยังไงบ้าง work from home ได้ใช้เทคโนโลยีบ้างไหม
ใช้ตลอดเลยค่ะ มือถือคอมอินเทอร์เน็ตต้องอยู่ติดตัวตลอดเลยนะคะเพราะว่าเราทำงานที่บ้านเนอะบางทีการติดต่อสื่อสารหรือแม้กระทั่ง
อา
conference call
ใช
กับหัวหน้านะคะ
่
เราก็ใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าจุดเปลี่ยนหนึ่งนะคะที่สังเกตได้ชัดมากเลยจริงๆก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือปฏิบัติการแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มการบริโภคด้วยออมสังเกตไหมอาอยู่บ้านก็มีการใช้เอ่อแอปพลิเคชันสั่งอาหารมาส่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็มีช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะบีม
อา
การสั่งอาหารเนี่ยนะเป็นเรื่องที่แทบจะทำทุกวันเลยดีกว่ากดคลิกคลิก่คลิกสั่งอ่าออเดอร์
ใช อาเราก็รู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะจริงๆตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น trend ในการบริโภคในยุคของกลุ่มคนที่เรียกว่า Millennial
อาค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะข้าม Millennial ด้วยนะคะ เพราะไปแทบจะทุก Gen เลยค่ะ
เออใช่ข้ามไป
ใช้กันหมดเลยค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าแรงขับเคลื่อนหลักจริงๆก็คือในยุค Millennial แบบพวกเราเนี่ยแหละนะคะโดยคนกลุ่มยุค Millennial นะคะคือกลุ่มคนที่เกิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบหกซึ่งเราคาดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อกลุ่มกำลังซื้อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้าและจะทดแทนกลุ่มที่เป็น Gen X Baby Boomer นะคะได้อย่างสมบูรณ์ภายในระยะเวลาไม่เกินสิบปีนี้แหละนะโดยที่กลุ่ม Millennial ตรงนี้เนี่ยจะเน้นในการจับจ่ายใช้สอยนะคะที่เป็นสามสอ
ค่ะ
อ่าก็คือสนุกสะดวกแล้วก็สบายนะคะคือปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยจะแตกต่างจากอดีตนิดนึงอดีตเนี่ยใช้เทคโนโลยีในการที่ทำงานแต่ปัจจุบันเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตมากขึ้น
อืม อ่า ให้มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ถูกต้องก็คือวัตถุประสงค์ของคนยุค Millennial ไม่มีอะไรมากเลยก็คือใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนั่นเอง
อ่าฟังอย่างนี้แล้วน่าลงทุนมากกองทุนนี้นะคะ
ค่ะ
อยากจะรู้เพิ่มเติมแล้วว่า การลงทุนเห็นว่ากองนี้เป็นกองเอ่อลงทุนในต่างประเทศเป็น feeder fund ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็เป็น feeder fund ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ผู้จัดการกองทุนเป็นคนบริหารจัดการให้โดยการเลือกหุ้นเข้ามาใส่ให้นะคะ
อ่าก็จะแบ่งเป็น portion ใหญ่ๆ ก็คือเป็น feeder fund แล้วเราเลือกเอง
อาถูกต้องก็คือ
อ่า
B-FUTURESSF นะคะ จริงๆ ก็เหมือนกับ B-Future อันเดิมของเรานั่นเองก็คือเป็นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะเอ่อแบ่งพอร์ตการลงทุนออกมาเป็น สาม ส่วนอ่าสองส่วนแรกเป็นการลงทุนในเอ่อลักษณะส่งเงินไปก็คือ
ค่ะ
feed เงินไป โดยมีกองทุนหลัก สอง กองทุน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอย่างที่ออมบอกเมื่อสักครู่ก็คือมีผู้จัดการกองทุนของบัวหลวงเนี่ยแหละ เป็นคนเลือกหุ้นดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมมาลงทุนให้นะคะโดยเอ่อกองทุนหลักกองทุนแรกนะคะ
ค่ะ
เป็นกองที่ชื่อว่า Allianz Global Artificial เอ่อ Intelligence นะคะ ก็คือกองนี้เนี่ยจะเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ อ่าหรือปัญญาประดิษฐ์นะคะ
อืม ค่ะ
โดยมันแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วน ก็คือส่วนแรกนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ ไอ Infrastructure
ค่ะ
ก็คือเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานอ่าส่วนที่ สอง ก็เป็น เอ ไอ Application ก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้กันเนี่ยแหละ แล้วมีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายสำคัญมาก ๆ ก็คือ เอ ไอ Enable Industries ก็คือกลุ่มธุรกิจที่มีภาคการผลิตการบริการใช้ตัว เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะเห็นเป็นพวกแพลตฟอร์มในการให้บริการต่างๆ
ค่ะ
แบบนี้มีมากขึ้น
อ่าเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะคะ
ครบถ้วนเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่ Infrastructure จนไปถึงผู้ใช้เลย
อาถูกต้องค่ะ
อา คราวนี้อีก part หนึ่งล่ะคะที่เรา feed ไปอีกส่วนหนึ่งเพราะเราบอกว่าเรา
ค่ะ
feed ไปสองกองนะคะอีกกองหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะบีม
อา ค่ะ ก็อีกกองหนึ่งก็เน้นการบริโภคนะคะ กองทุนที่ชื่อว่าเอ่อ Fidelity China Consumer Fund นะคะ ก็จะเอ่อเป็นการเน้นในการบริโภคของกลุ่มประเทศจีนเอ่อออมเคยได้ยินคำว่า New China ไหม
เคยได้ยินค่ะแสดงว่าการลงทุนอันนี้จะไปเกาะติดกับกลุ่ม New China อย่างงี้เหรอคะ
ใช่ ก็คือเป็นเศรษฐกิจในยุคใหม่ของจีนนะคะที่เน้นขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีเอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งทันสมัยล้ำสมัยแล้วก็จะมีขอบเขตที่กว้างขวางที่สำคัญก็คือในกลุ่มของผู้บริโภคของจีนนี่คือเยอะมากนะคะอย่างที่เห็นได้ชัดมากเลยก็คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจในการบริโภคนี่จะเป็นผู้ชาย
อาค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวเลยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยจีนก็คือผู้หญิงสามารถทำงานได้เองแล้วนะคะแล้วก็มีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผู้ชายผู้หญิงชอบช้อปปิ้ง
แล้วก็ประชากรของเขานี่มีเยอะมากมันทำให้กำลังซื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะบีม
มีเยอะมาก ถูกต้องค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสหรือเป็นประตูที่เป็นการเปิดโลกในการลงทุนที่ยิ่งใหญ่มากๆน่าสนใจค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็น key หลักเลยนะคะที่เราเลือกลงทุนเองคราวนี้เนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาจะเลือกลงทุนยังไงคะ ไปในทิศทางเดียวกันกับสองกองที่เรา feed ไปหรือเปล่า
อืมอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติกองทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการเน้นลงทุนแบบ feeder fund อย่างเดียวก็คือนำเงินทั้งก้อนแล้วก็ส่งไปลงทุนในกองทุนหลักต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยผู้จัดการกองทุนของบัวหลวงเองนะคะ ก็เอ่ออาศัยทั้งทีมงานผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ลงทุนค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นทีมผู้จัดการกองทุนที่เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เป็นยุค millennium แบบเราเนี่ยแหละเอ่อเขาก็มีทิศทางในการเลือกหุ้นที่แตกต่าง
ค่ะ
เพราะเขาจะรู้ว่าคนกลุ่ม millennial เนี่ยเขาชอบอะไร มีเทรนด์การบริโภคแบบไหน สังเกตได้จากว่าอาจจะมีการเลือกหุ้นในกลุ่มธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพก็ได้
ค่ะ
แต่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องในรายผลิต แล้วก็การให้บริการ
ค่ะก็อยากจะให้บีมนะคะทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเขาสนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะในกอง B Future เอส เอส เอฟ นะคะชื่อบอกว่าคนรุ่นใหม่ต้องเฉพาะคนรุ่นใหม่หรือเปล่าบีม
<laughs> ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเดียวนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนที่เป็นนักลงทุนที่มองเห็นแนวโน้มในอนาคตนะคะ สามารถลงทุนได้ในระยะยาวนะคะ จากเดิมอาจจะเคยลงทุนในกอง B-Future อยู่แล้วไหนๆต้องลงทุนระยะยาวเพื่อให้เป็นไปตามเทรนด์ที่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ
ค่ะ
และต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอยู่แล้ว ก็แนะนำให้เป็น B-Future เอส เอส เอฟ
อ่า
นะคะก็โดยสามารถเงื่อนไขในการลงทุนก็คือเหมือน เอส เอฟ เอฟ ปกตินั่นแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนในรูปแบบในการลงทุนมาใส่ในกอง เอส เอส เอฟ นะคะแล้วก็กองนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเงินปันผลด้วย
อ่า
กองเปิดปกติก็มีเงินปันผล ดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวลดหย่อนภาษีและอยากได้รับเงินปันผลด้วยนะคะ การกระจายเงินลงทุนไปยัง B-Future เอส เอส เอฟ ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ
ต้องขอบคุณบีมมากนะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยครบถ้วนเลยค่ะก็สำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนกับกองทุนที่มีการลงทุนแบบล้ำๆนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยค่ะที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะคะหรือจะเป็นที่ตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ